สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ผมก็เดินทางออกมาแล้วนะครับกำลังจะเข้าหนองแคนะครับ ออกมาแบบบุดวิดครับพี่น้องนะครับ
ว้ายตั้มจะไม่เห็นลูกโอ้
ทำเนียนเอาตัว อันไปกัด มันกินอันนี้ มันกัดเต็มเจ้าของเลย <laughs>
กระซื้อใส่
เนี่ยมันลดน้ำมันเนี่ยหาว นะครับ ก็ลงของเสร็จแล้วนะครับ ลงของเสร็จบ่าย 2:50นะครับ ออกจากท่าเรือคลองเตยโอ้ย เรียนแบบอุรับตับใหม่เลยพี่น้องนะครับ มาถึงก็ มาถึงด่านสุดท้ายนะครับ ด่าน เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ บ่าย 3 โมงพอดีนะครับ ก็เลยขอเขานะครับ มันเหลืออยู่นาทีหนึ่งแล้ววะ นะครับ วุดวิดครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็เลยบอก เร่งเลยเด้อว่าซั่น เร่งเลยว่าซั่น ด่านก็เจ้าว่า ด่านเก็บตังค์นะครับ รุ่นป้าพุ่นล่ะ แค่มันก็เอิ้นป้ากับพ่อพี่ดอก เนาะ รุ่นใหญ่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น บางคนเขาก็ไม่ให้ขึ้นนะครับ ผมเคยมา สบจังหวะกันกับ บ่าย 3พอดีหรือไม่ก็เหลือ2 นาที1 นาทีอย่างนี้นะครับ บางคนก็ไม่ให้ขึ้นนะครับ บางคนก็ให้ขึ้น ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เขานะครับ ไอ ทางด่วนนะครับบ่าย 3เขาไม่ให้ขึ้นนะครับ ทางด่วนทางโทเวนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาจากไอ ออกมาจาก คลองเตยแล้วก็ มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลย นะครับ พี่คิมบุดวิดนะครับพี่คิมเอ้ยบุดวิดอ่ะผมนี่บุดวิด แต่ว่าเสียคิวนี่ ติดเวลาเต็มๆนะครับของผมมันเสียเวลาตอน ตู้มันเต็มนะครับแล้วทีนี้ก็ได้ย้ายเคนนะครับ ย้ายเคนไปตู้แถวใหม่นะครับ มันก็เลยเป็นเสียเวลา ก็กินเวลาไปประมาณ10 นาทีนะครับ ตอนย้ายตู้ย้ายช่องลงนะครับ เพราะว่าแถวหนึ่งมันเต็มแล้วต้องย้ายไปอีกแถวหนึ่ง นะครับ ก็เลย ถ้าแม่นบ่ได้ค่าใหญ่อ่ะโอ้ยสบาย อันนี้ค่าเรียนย้ายตู้นะครับ รถก็คือหลายแถเนี่ย รถหลายหลาย เมื่อกี้ก็เจอรถอู่อินตานด้วย นะครับ ไม่รู้วันนี้น้ำมาแซงไปได้บ่บุนี่ เพิ่นมาซื้อหัวรถพี่น้อง เพิ่นมาซื้อหัวรถอยู่รังสิตแหละคือเห็นแล่นออกมาจากทางรังสิตพุ่นเนี่ย คิวอย่าดันเนาะอย่ายันอย่ายัน นี่ครับก็กำลังจะเข้าหนองแค รถด่วนไปแล้วครับรถด่วน จวดจาดขนาดเลยพี่น้อง โอ้แลนปูนตัวนี้ไป สงสัยจะเป็นปูน TPI ที่เขาอีหลีบ่แซงก็เจ้าไปก่อน ส่วนผมก็จะไปเอาปูนราชสีห์นะครับวันนี้ ปูนราชสีห์กลับบ้านเหมือนเดิมครับ กลับบ้าน น่าจะได้2เที่ยวนะครับโอ้อิฐบล็อกน่าเสียดายมากเลยครับท่านผู้ชม งานบล็อกต้องบอกเยอะไหม งานบล็อกผมเยอะมากๆเลย แต่ไม่มีปัญญาเอาไปให้เขา นะครับ ไม่มีปัญญาที่จะเอาบล็อกไปขาย ได้อยู่ถ้าเราไปรอใส่ แต่มันรอไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่ารถเราก็ มันมีงานต่ออยู่ จะให้ไปนอนรอตั้ง3 คืนอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับ ผมอะมันได้เสมอนะครับ แต่ว่าผู้เฒ่าแก่เพิ่นบ่ว่านำเฮานะครับ เฒ่าแก่เขารับงานไว้เขาจะเสียงานเขา เกิดเฮาไปใส่ ช้างกูอยู่ไหนเหรอ
อายุมัน
ฟังคนผู้เรียน ถามให้แต่ผู้อื่นหาย โรงบล็อกก็ผลิตไม่ทันครับท่านผู้ชม โรงบล็อกก็ผลิตบ่ทัน ขายดีครับมันบล็อกนี่แหละ เสียคิวก็บอกวิ่งบล็อกช่วยน้อยเมื่อกี้ก็ได้ งานบล็อกซอยแน่ไอ้พะนะ รถเสียแมนก็ยังซ่อมไม่เสร็จแต่ใกล้จะเสร็จแล้วแหละได้ยินเสียคิวพูดอยู่เมื่อกี้ใกล้เสร็จแล้ว ก็เหลือดัดคัสซีแล้วก็ประกอบแค่นั้นก็เสร็จ เสี่ยแมนนี่ สำรองใจบ่หลุดแสน งวดรถก็50,000 50,000 2 เดือน เดือนละ50,000ก็เป็นแสนค่าอยู่ค่ากินโอ้ เบิดบ่หลุด200,000เสี่ยแมน ใครดอกหาเงินเก่งอะ เสี่ยคิวมาคุยด้วยโอ้ผมอยากได้รถเลยครับ อยากได้ รถล่องเนี่ยคันนี้เนาะ ช่วงงานหลายๆอย่างซี่ไหม ถ้างานการเป็นแบบนี้ผมว่าผมรอดดิท่านผู้ชม ผมว่าผมรอดนะครับ แต่มาดูช่วงที่หน้าไม่มีงานนะครับ ช่วงที่ว่ามีงานนี่ สิรอดบ่ล่ะ <laughs> ขนาดรถบริษัทแท้ๆที่เถ้าแก่ หางานให้วิ่งหางานจริงๆ ก็ยังได้จอด ที่เขามีงานวิ่งประจำนะครับยังได้จอดนะครับ เห็นว่าช่วงที่ว่าผมบ่มีงาน ที่ได้จอด นอนแล่นมาแล้วก็จอดนะครับ ช่วงนี้มันช่วงหน้างานครับเอาทันก็ทันนะ แต่มันเอาไม่ทันหรอกว่ะ ผมบอกหลายแล้วผมเรียนแต่บอกนี่แหละ แต่บอกว่าติดจังหวะน่ะ ถ้าเสี่ยคิวให้บอกว่าให้ร่วมน้ำนี่โอเคเลยล่ะ แต่งานน้ำเสี่ยคิวนะ เสี่ยคิวเสี่ยแมนนะครับงานตัวเดียวกันแล้วก็ โอ้หลายหลายอันครับก็เจ้าดึงกันเฮ็ดเป็นทีมนะครับคนละ มีรถคนละคันสองคันนี่อันนี้เขาเจ้าเอามาเฮ็ดเป็นทีมกันเฮ็ดดีเฮ็ดดี นะครับ นี่เด้ร้านที่เขาเจ้าเอามาเฮ็ดเบาะอยู่นี่ล่ะกัน เบาะนอนนะอยากได้อะ อะไรอีคิว มึงวุ่นวายทั้งวันเลยวันเนี้ย รถขึ้นหลายเลยว่ะมื้อนี้วันหยังวันหยังอะมื้อเนี้ย วันพุธอะ นั่นเหรอ อาทิตย์นี้ก็ได้สองเที่ยวนี่แหละเต็มที่แล้วกลับไปแล้วเนี่ย ไปขึ้นมา ได้อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ ส่วนผู้อื่นก็เจ้าก็ได้สองได้สามอีกคือเก่า <laughs> บ่ว่ากันครับมันอยู่ที่จังหวะเนาะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าลูกเมียผมมานำนี่ผมบ่ค่อยแล่นรถดอกพี่น้อง ส่วนมากก็ไปถึงเวลาลูกนอน ก็จอดนอนนะครับผมก็นอนไว้นำมันแหละบัดนี้ตื่นขึ้นก็แจ้งนะครับแจ้งก็แจ้งพร้อมกันแหละ <laughs> นี่ครับตรงนี้ที่เขาเจ้าตีบ่อนอนเห็ดงามงามอ่ะ แต่แพง5,000 กว่า โอ้ยนะครับ อยากได้อยากได้ แต่ว่า โอ้ย นี่มันก็นอนได้อยู่ดอกอันนี้ก็ได้ รู้สึกว่ารถโดนๆไปนี่มันอีกินพวงมาลัยอ่ะไอ้ พวงมาลัยนี่หนักไปทางซ้ายอย่างไรดอกพี่น้องนะครับ เป็น วาง ปล่อยมือไม่ได้เลย เนี่ยบัดจังหวะตรงมันก็ตรงเลยปล่อยมือนะครับ จังหวะตรงก็ตรงอยู่ แต่บางจังหวะก็ปล่อยไม่ได้ นะครับเหมือนมันจะไปใส่ยิ่งเลยดอกมันเป็นน้ำหนทางกันเนี่ย แต่กันทางเรียบๆดีๆนี่ก็ปล่อยไปก็ไปเลยนะครับ ตรงที่ดีเลยล่ะ
ใส่มันลงใส่
ก็ใส่ปูนราชสีห์นะครับท่านผู้ชมปูนราชสีห์ไปร้อยเอ็ดนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าผมจะออกรถผมจะออกรุ่นไหนดีวะ ถ้ากันมักรถรุ่นไหน เอาฮีโน่แล้วเขากันเอาเนาะ
เอา
ยืมธ.ก.ส.อีกจักล้านหนึ่งเนี่ยนะได้บ่
ไป
จะคุยหลายเนี่ย
พิเศษพิเศษ
เฮ็ดได้ไงนะพิเศษน่ะ พิเศษแค่ส่งเลยวะ
อ๋อดีมันโอ้
ไอ้เราเป็นอะไรไม่เฮ็ดให้ กันตายก็ตายรถเดี๋ยวเป็นได้เนี่ย อันนี้บีบอันนี้เปลี่ยนไปหนักแล้ว
ตัวเอาให้บอกที่ว่าหันพิเศษแม่นี่
โอ้ว่า โอ้บ่เคยบีบเนาะหาบ่สิมาให้บีบมั้งเนี่ย ค่อยๆเงือกขึ้นเด้อ พิษเสร็จแล้วแก้ส่งเลยก็ได้อยู่นั่นกัน <laughs> อะไรลูก นี่ครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปอยู่ที่อู่สหกิจแล้วกันนะครับนี่ครับถึงอู่สหกิจพอดีนะครับท่านผู้ชม อู่สหกิจ
ย้อน
ซื้อขายแลกเปลี่ยน รถพ่วงดัมเทรลเลอร์นะครับ แต่งซิ่งแต่งสวยแถมไม่พร้อม แล้วแต่มักครับสุดยอด ยกโป้เลยครับอู่นี้ เห็นรถได้แบบโอ้งามครับ
เอาขึ้นมา
นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีคำพูดคำจาอะไรที่ผมพูดไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกต้องก็ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ออกเสียเดี๋ยวให้กูมันนี่มึงมาหันแล้วก็